สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ไนท์ก็อยู่บนเกาะที่มีความสุขที่สุดในโลกแล้วไนท์เดินทางมาที่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่ค่ะ และจริงๆแล้วไนท์อ่ะไม่ได้มาคนเดียวนะ มาพร้อมกับหนังสือเล่มนี้เลย
ปูอีกัด
ปูอีกัส ชื่อน่ารักมากเลย
บังเขากำลังแบบทำเขาเรียกว่าอะไรนะคะอันนี้
ใส่ปลา
ใส่ปลามาดูบังทำใส่ปลาเพราะว่าเรามาถึงเกาะลันตาทั้งทีอ่ะมาถึงหมู่บ้านอุลักละโวยเราก็ต้องมาดูวิถีชีวิตเขาแล้วก็บังกำลังทำอยู่พอดีเลยก็เลยแบบมาดูซะหน่อย
อ๋อ อ่า อืม อ้าวไหนๆก็ไหนๆละอ่าสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวแนะนำก่อนบังเชยคะนี่นายนะคะ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้ชื่อบางเชยอ๋อ
ใช่
ตอนนี้บางเชยกำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย มันใช่เอ่อการทำประมงพื้นบ้านของที่นี่ไหมคะ
ใช่ครับประมงพื้นบ้านตรงนี้คือประมงประมงชายฝั่งจะทำแบบนี้ที่นี่
อ๋อ
เพราะว่า
อืม
ตรงนี้เป็นอาชีพของ คนที่นี่
อ๋
อ๋อก็คืออาชีพประมงเป็นหลัก
ชาวเลอุรัก
อ
ใช่ไหมคะ
ชาวเลอุรักลาวุย
ดูทำยากมากยากไหมคะใช้เวลานานไหมกว่าจะ
ก็ ถ้าพูดว่ายากถ้าคนไม่เคยทำก็ยากนะ
อ๋อ
อื
แต่เนี่ยทำมาตั้งแต่เด็ก
มเวลาเราไปจับปลานี่เราเอาลงไปยังไงอะคะปัง
ๆอ๋อเวลาเอาจับปลาพอรอบตัวเนี้ยพอจะทำโครงเสร็จแล้วก็จะถักเสร็จหมดแล้วก็จะคลุมอวนแล้วก็จะมีประตูอยู่ตรงนั้น
อ๋อ นี่ช่องนี้เรียกประตู
จะเป็นประตูอ่าใช่ใช่ประตูแต่ไม่มีไม่มีเหยื่อนะ
อ๋อ อื
ไม่มีเหยื่อปลา
อ๋อไม่มีเหยื่อแค่
ม
มันจะเข้าเอง
ให้เขามาติดเอง
เพราะว่าหนึ่งคือเขาไม่เอาปลาเล็ก
อ๋อจับแค่ปลาใหญ่อย่างเดียวเพราะอะไรคะทำไมถึงจับแค่ปลาใหญ่
เพื่อง่ายไม่เอาปลาเล็ก อ่าจับแค่ปลาใหญ่อย่างเดียว เพราะว่าอนุรักษ์ปลาเล็กไงปลาเล็กอ่า
อ๋อ
แต่ปลาเล็กอ่ะก็จะเป็นเหยื่อล่อปลาใหญ่
อื
อืมเขาล่อของเขา
เพราะว่าปลาเล็กเข้าเข้าไป
ม
เอง
ก็ออกได้สบายสบาย
แล้วที่บังถือนี่อยู่นี่คืออะไรคะ
ชุน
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 อ่าชุนที่เขาถักอวน
เหมือนไม้หนีบบ้านเราเลยนะ
ว่าแต่บางอันก็เป็นไม้
อ่าและ
อืม
ไม้บางอันก็เป็นพลาสติก
เนี่ยใช่ไม่เหมือนกันเนี่ยนี่ของโบราณเนี่ย
อืม
เป็นไม้ไม้อะไรคะ
เป็นไม้ไผ่
ไม้ไผ
ไม้ไผ่ที่เขา
่อ๋อ
อืม
ทำแบบคนคนสมัยก่อนเขาไม่มีแบบนี้ไง
อื
อ่านี่สมัยใหม่แล้วแต่
อืม
ม
ถ้าคงทนอ่ะอันนี้คงทนกว่า
อ๋อ
อืมของจากธรรมชาติ
นี่เวลาโดนแดดมันจะ กรอบมามันจะเกรียมอ่าเนี่ยแต่
กรอบแตกไหมคะ
หาได้ง่ายอันนี้
อืม
เห็นอากาศดีๆแบบนี้แต่ว่าไม่เห็นออกไปทำประมงกันเลยค่ะปกติเขาออกกันเวลากี่โมงอะ
อ่าปกติถ้าเป็นฤดูมรสุมตอนตกมาเขาจะออกตอนเช้ามืดเลย
อันนี้คือช่วงนี้คือมรสุมหรือเปล่าคะ
อันนี้เป็นมรสุมลมตะวันออกมา
อ๋อ
จะไม่ไม่ไม่คลื่นไม่ใหญ่ไม่แรงเท่าไหร่
อ๋อ อื
แต่ถ้าเป็นมรสุมตะวันตกมาเขาจะออกตอนเช้าเพราะว่าเขาต้องไปวางอวนกุ้งตอน
ม
อ
เช้า
อ๋
ืม
อ่าแล้วก็ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ที่หาได้เยอะๆก็ตอนนี้ก็ปลาอินทรีถ้าชาวเลที่เนี่ย
อ
ได้ปลามาเยอะโอ้ย ไม่ขายไม่มีที่ขายนะสมัยก่อน
อืม
จะไปแบ่งเอาผักเอาผลไม้มาจากอ่ามาจาก
อ๋อแลกกันเหมือนในหนังสือเลยหนังสือก็
ที่
อ่า
มีแลกกัน
เขาแลกปันสิ่งของกันอืม
ชาวมุสลิม อืมแล้วก็จะเวลาจะไปซื้อ ซื้อกับข้าวซื้อพวกเสื้อผ้าอะไรก็จะซื้อที่ชาวจีนตรงเนี้ย
อื
คือสมัยก่อนอยู่แบบ
ม
แต่สมัยนี้ก็ใช้เงินหมดเลย
ใช่นั่นแหละ
อืม
แล้วผู้หญิงก็เลยต้องออกไปหาปลาเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ผู้หญิงไม่ออกหา
อืม
เอาไม่ออก
ปลาสมัยนี้เพราะว่ามีการศึกษาปุ๊บผู้หญิงก็จะทำงานแบบโรงแรมแบบ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
อืมเป็นแม่บ้านอะไรบ้างอ่าอ่า
ทำงานแบบ ทัวร์แทนเที่ยว
อืม
ใช่ใช่
ท่องเที่ยว
อืมอืมแล้วอย่างชาวเลอุลักลาโวยเนี่ยค่ะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ที่นี่เลยใช่ไหมคะ
อืม อ่าที่ประวัติเขาเล่ากันมาเขาบอกว่าชาวเลวักละเวยเนี่ยเมื่อก่อนอ่ะเป็นกลุ่มแรกที่เข้ามาอยู่ที่เกาะลันตา
อ๋อ
อ่า
กลุ่มแรกมาจากไหนคะ
กลุ่มแรกเลย
อ่ามาจากอืมมาเลเซียอินโดนีเซีย
อ๋อ
โอ้โห
เพราะภาษาพูดจะคล้ายคล้ายกับมาเลคล้ายอินโดมากเลยอ่า
มาลายู
อ๋อ
คือเขาบอกว่าสมัยก่อนนี่เขาเล่าว่า ชาวเล มาจากฝั่งนู้นได้ร่อนมาเรื่อยๆมาจนมาถึงเนี่ยฝั่งอันดามันฝั่งอันดามันจะมีชาวเลหมดนะ
อ่า
ภูเก็ตสตูล อ่าพังงากระบี่ จะจะมีหมดเลยเพราะว่าระนอง
อืม
มันจะแน่น แน่นพอแน่นปุ๊บจับสองครั้งก็บี้บี้บี้ตาม
แล้วอย่างที่พวกหนูอ่านหนังสือมาเนี่ยค่ะบางคือมันจะมีคำว่าตาบูที่แปลว่าข้อห้ามต่างๆเนาะว่าห้ามทำนั่นห้ามทำนี่อย่าง
อืม
พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ห่วงห้ามอะไรอย่างเงี้ย
ที่นี่อืม ใช
อืมแบบนั้
ค่ะ
่ค่ะ
นใช่ไหมที่นู่นแบบนั้นแต่ที่นี่ที่นี่ก็
อย่างที่นี่มีตาบูอะไรไหมคะ
ก็มี ที่ห่วงห้ามก็มีนะแต่เขาเขาไม่เรียกตาบูที่เนี่ย
อืม
เขาเขาเขาห้ามเลยที่นี่เขาว่าเต็ดบรีบไว้ เต็ดบรีบไว้คือห้ามไม่ให้ทำ
อ๋อห้ามไม่ให้ทำ
อืมห้ามไม่ให้ไปไปห้ามไม่ให้ทำห้ามไม่ให้ไปที่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะพูดง่ายว่า
มีที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยเหรอื
อ
มีที่
ม
คะ
นี่เขาจะนับถือบรรพบุรุษมีที่ศักดิ์สิทธิ์หมดทุกอ่าวเลย
อ๋
อย่างอ่าว
คือที่
อ
นี้
อ่าวเนี้ยอ่าวนี้คืออ่าวมาเลนี่คือจะมีที่ศักดิ์สิทธิ์คือหนึ่งคือศาลเจ้าอยู่ข้างบนบนก้อนหินก้อนนั้นนะ
อ๋อตรงนู้น
เป็นอ่าวที่นี่เขายังนับถือกันที่เนี่ยมีพิธีกรรมพิธีลอยเรือเคยได้ยินไหมพิธีลอยเรือ
ลอยเรือ
พิธีลอยเรือเขาทำกันยังไงบ้างคะ
อ่าลอยเรือ พิธีลอยเรือเป็นพิธีที่ใหญ่มากที่นี่เพราะว่าหนึ่งคือพิธีลอยเรือคือใครจะไปในเหมือนสงกรานต์อ่ะ จะกลับมาบ้านหมดเลยอ่า
อื ม
แต่เป็นพิธีใหญ่ของที่นี่เขาจะทำปีละสองครั้ง
ปีละสองครั้ง
เพราะว่าเขาคนที่นี่เขาบอกว่า ในปีจะมีสองฤดู
อืม
ในหนึ่งปีมีสองฤดู
อ่ามีฤดูตะวันออกฤดูตะวันตก
อ๋อที่เป็นมรสุมที่บอก
ใช่
อื
เมื่อกี้ใช่ไหมคะที่บาง
ใช่ใช่เขาจะดู
ม
เชยบอก
มรสุมอืมแล้วก็ ตรงนั้นอ่ะเขาว่าเปลี่ยนฤดูแต่ละครั้งเขาจะทำให้เจ้าของทะเลอย่างเช่นมาทำเรือลำหนึ่งแล้วก็เอาของใส่ใส่แล้วก็ปล่อยไปกับทะเล
อ่า
อืม
ซึ่งแต่ละที่ก็จะมีพิธีกรรมในการขอบคุณธรรมชาติในแบบของตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมแต่ว่าสุดท้ายแล้วว่ามนุษย์เราอ่ะก็ต้องช่วยดูแลธรรมชาติแล้วก็อนุรักษ์ด้วยไม่ใช่แค่ขอบคุณอย่างเดียวอย่างที่นี่เองก็มีการอนุรักษ์หลาย
ใช่
ใช่ครับหลายวิธีเหมือนกัน
วิธีเหมือนกัน
อืมวันนี้ก็ต้องขอบคุณบังเชยมากเลยนะค
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ะ เดี๋ยวนายกับไหมขอตัวไปหาปลาก่อนนะคะ
ครับได้
อ๋อจะขอเอาไปเป็นของกินในวันนี้ไป เธอทำเป็นแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะเอาบูบูบูเนี่ยไปหาปลากัน
หาปลาเลยนะ
ไป
ของของบางเชยอ่ะ
เดี๋ยวเราขอยืมบังเชย
อยู่กับบางเชยดีกว่าน่าจะได้กินมากกว่าไปกับไนท์นะ
จะไม่กลับแล้วนะ กรุงเทพเราจะอยู่กันที่เกาะลันตานั่นแหละ
จนกว่านายจะหาปลาให้เรากินได้
ไหมบอกว่ารู้เงี้ยนะ
ไหมจะกลับไปหาบัง
ไม่อยู่กับ
นายหลอก
ไม่อยู่กับไนท์แล้ว การที่พยูนเว้นระยะการกินช่วงหนึ่ง โดยยังคงเหลือหญ้าบางส่วนไว้ แทนที่จะกินจนหมด ช่วยให้หญ้าทะเลได้มีโอกาสเจริญงอกงาม กลับมาทดแทนอีกครั้ง พวกมันจึงมีแหล่งอาหารหมุนเวียนตลอดปีไม่เคยหมด ถ้ามนุษย์รู้จักบริโภค ทรัพยากรธรรมชาติแบบเดียวกับพยูน เราก็คงจะมีอาหารพอกินไปตลอดเหมือนกัน
สุดท้ายไนก็ไม่ได้พาใหม่ไปหาปลาจริงๆ
โอ้ก็อย่างน้อยอ่ะที่เรามีอาหารอร่อยๆอยู่ตรงหน้าเราเนี่ยก็ต้องขอบคุณชาวประมงนะเพราะว่าเรามีอาหารทะเลเยอะแยะเลย
กุ้งก็ใหญ่ปลาก็ตัวใหญ่หมึกก็ตัวใหญ่มากอย่างที่อังบอกเลยอะว่าที่นี่เขาจะจับแต่ปลาตัวใหญ่ๆส่วนตัวเล็กๆก็อนุรักษ์เอาไว้
อืม ใช่
อาหารเยอะแบบนี้ก็ทำให้ใหม่มีความสุขที่สุดในโลกเลย
เพราะว่าเธอชอบกินเธอรักการกินไง
ใช่แล้วก็เหมือนหนังสือเล่มนี้เลยเกาะที่มีความสุขที่สุดในโลกที่เราแบบเดินทางมาที่นี่
อ่า มันอ่านเพลินมากเลยนะเป็นวรรณกรรมเยาวชนที่ทำให้รู้สึกว่าเด็กอ่านได้ผู้ใหญ่อ่านดีใช่ชอบมาก
จริงไหมว่าหนังสือเล่มนี้ได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆมันเหมาะกับคนที่ชอบแบบหนังสือนิทานหรือว่าวรรณกรรมที่มีความแบบผจญภัยแฟนตาซีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็พูดถึงเด็กคนนี้ที่ชื่อว่ายาโน
ๆอ่า
อาศัยอยู่ในวานูอาตู
อืม
ซึ่งก็ในเรื่องก็พูดถึงแบบการผจญภัยของเขาการเติบโตเป็นผู้ใหญ่รวมถึงวิถีชีวิตแล้วก็มีข้อคิดต่างๆแบบสอดแทรกไว้เยอะมากๆ
ใหม่สังเกตไหมว่าตั้งแต่เราอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยตั้งแต่ต้นจนจบอะหนังสือเขาจะสอดแทรกถึงเรื่องความเป็นผู้ให้อยู่ตลอดเวลาเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบ่งปันสิ่งของแทนการแลกเป็นเงินทองการเคารพธรรมชาติรวมถึงการบริโภคแต่พอดีด้วยเนี่ยอย่างอาหารที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยอะไรที่จับมาเป็นอาหารเนี่ยเราก็ควรเอามาเป็นอาหารแต่ถ้าอะไรที่เราควรรักษาไว้เนี่ยเราก็ควรจะอนุรักษ์เอาไว้นะ
อืมใช่ใช่ อืมจริงด้วยแต่อะไรที่ควรเป็นอาหารเราก็ควรจะกินนะ <laughs> งั้นตอนนี้กินเลยไหม
หิวแล้วดิ
ใช่แล
ไป้ งั้นลุยเล
ว น่ากินมาก
ย ปูนปู
วันนี้วันนี้ก็คือไม่กินใช่ป่ะปูนปูนก็คือปากกว้างมาก
ใช่ หลังจากไนท์กับไหมได้ไปเที่ยวเกาะลันตาใหญ่กันหนึ่งคืน เช้ามาเราก็เดินทางไปเกาะรอกกัน ระหว่างที่เรานั่งเรือไปตามเส้นทาง มองไปรอบๆ เราก็จะเห็นความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าที่ล้อมรอบตัวเรา รู้สึกได้ถึงความร่มรื่นจากธรรมชาติเป็นอย่างมาก เราใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงกับอีก สามสิบ นาที ก็มาถึงเกาะรอกกันแล้ว ดูเกาะที่นี่สิ และน้ำทะเลสีฟ้าใสเป็นประกาย มันสวยมาก เนี่ยนะไหม หลังจากที่เราสองคนได้ไปเรียนรู้การทำไซที่เอาไว้จับปลาจากชาวเลอุรักลาโวยแล้วเนี่ย
เรา
เรายังได้ไปทำอะไรอีกนะ
ไปกินอาหารทะเลอร่อยอร่อยค่ะ
ใช
ซึ่ง่เราได้กินอาหารทะเลอร่อยอร่อยแล้ว เราก็ต้องขอบคุณธรรมชาติที่มีอาหารอร่อยอร่อยให้เราได้กิน
ใช
ซึ่งวัน่นี้เราก็ตามพี่ๆอุทยานเกาะลันตามา
ถูกต้องค่ะ
มาที่เกาะลอกค่ะ เพื่อจะมาขอบคุณธรรมชาติด้วยการเก็บขยะแล้วก็สร้างบ้านให้ปูเสฉวนค่ะ
ใช่นี่ค่ะทุกคน นี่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 เห็นไหม
บางชาติทำอะไรคะเอ้ยนี่ไง
สวัสดีค
อ๋อสวัสดี
สร้างบ้าน่
ะ
ครับ
ปูชอบเปลือก เปลือกหอยเหรอคะ
ครับอ่าเป็นเปลือกหอยฝาเดียวครับ
อ๋อ
เปลือกหอยฝาเดียวอ๋อ
ครับผม
ต้องถึงเป็นต้องแบบฝาเดียวเท่านั้นเหรอคะ ถึงจะสร้างบ้านให้น้องได้
สร้างบ้าน
ใช่ครับเพราะว่าสองฝาเนี่ยตัว อ่าปูเสฉวนไม่สามารถที่จะเข้าไปอยู่ได้นะครับ
อืมค่ะ
เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ก็คือเขาจะเข้าไปอยู่ได้ปูเสฉวนเนี่ยครับตอนเล็กๆเนี่ย คือเขามีเปลือกหอยที่ที่เล็กใช่ไหมครับเขาอาศัยเล็กแต่พอเขาโตขึ้นเนี่ยเขาก็จะไม่มีที่อยู่เขาขยายตัวขึ้นเนี่ยเขาอาจจะไปอยู่ที่ขวด
ค่ะ อ๋อ
ตามขวดตามกระป๋องอะไรเนี้ยครับ
อ๋อขยายตัว
ก็เลยว่าจะมีโครงการ อ่าคืนบ้านให้ปูเสฉวน
สร้างบ้านให้ปู
ครับผม
คืนบ้าน
เสฉวนอ๋อปูเสฉวนเนี่ยก็ตัวจะขนาดใหญ่ขึ้นตามเปลือกหอยหรือเปล่าคะใช่ไหมคะ
ครับผมพอเขาขนาด ขนาดตัวเขาใหญ่ขึ้นเนี่ยเขาต้องหาบ้านใหม่นะครับ
อ๋อ คือเขาอ่ะจะตัวโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราก็เหมือนเปลี่ยนเสื้อผ้าไปเรื่อยๆอ่ะ
อ๋อเปลี่ยนตามไซส์อย่างงี้อ่า
ใช่ ใช่ใช่ แล้วอย่างนี้เอามาจากไหนเหรอคะเปลือกหอย
บะหอยเนี่ยก็คือเรามีโครงการนะครับที่จะอ่าร่วมรับบริจาคไม่ไม่ได้สนับสนุนให้เอา อ่ากินหอยจากหาดหนึ่งแล้วก็มาให้อีกหาดหนึ่งนะครับ
อ๋อ
อื
เหมือนกินที่นี่คืนที่นี่
ม
ครับผมจุดที่เราจะวางเนี่ยก็คือเราต้องมาสำรวจก่อนนะครับว่า ตัวหอยจะอยู่บริเวณไหนนะครับแล้วก็การวางเนี่ยเราเราจะไม่วางให้เกลื่อนกลาดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสมมติว่ามีนักท่องเที่ยวมาจะเดินเหยียบเลยเราจะ
ค่ะ อ๋อเราจะวาง
ตาม
หลบเอา
ไว้ตาม
ตาม
ไว้ตรง
ที่
ครับครับเดี๋ยวเขาก็จะมาหาเองนะครับ
ต้นไม้เหรอคะ ใครที่อยากบริจาคก็สามารถบริจาคมาได้ด้วยเหมือนกันใช่
ครับ
ใช่แล้วค่ะ
ไหมคะ
บริจาคมาได้ที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตานะครับที่ห้าสิบเก้า
อ่า
หมู่ห้านะครับตำบลเกาะลันตาใหญ่อำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่นะครับ
อืมสามารถบริจาคได้นะคะทุกคน
แปดหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นะครับ ครับผม
ช่วยกันอนุรักษ์เนาะ
เปลือกหอยน้ำจืดนี้ก็สามารถที่จะ บริจาคได้นะครับถ้าเกิดเป็น
อืม
หอยฝาเดียว
ไปเดี๋ยวเราไปวางตรงนู้นกันดีกว่า
ใช่ตรงนี้ไหล
ให้บางชาติพาไป
อ่ะแล้ว อย่างต้นไม้คือได้ทุกต้นเลยใช่ไหมคะ
ครับได้หมดครับเพื่อ
ต้นใหญ่นี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับไม่ให้กีดกับ
อ่านี่นี่นี่
อ่าเวลานักท่องเที่ยวเดินนะครับ
อ่าหนูวาง
ดูเลยว่าเราจะวางตรงไหนกันนะคะ
จืบคุณค่ะ
นี่ แถวนี้นะอ่านี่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 
ค่ะ
นี่ค่ะ
คุณค่ะ
เราสร้างบ้านไว้ให้น้องหลายที่เลยนะคะ
นี่นะทุกคนหอยฝาเดียวนะคะ
นี่อันนี้คือฝาเดียวนะคะ
อุ้ย
เฮ้ย
นี่ทุกคนมันเป็นแค่คราบขอ้งเขาแล้ว
โอ
ครับ
แล้วทำไมถึงขึ้นมาอยู่ตรงนี้มันถูกน้ำซัดขึ้นมาเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อแปลว่าน้ำขึ้นสูงมากเลยใช่ไหมคะตอน
อ๋อค่ะ
ขึ้นขึ้นสูงมากครับคือขึ้นถึงบริเวณนี้เลยครับ
อื ม
อุ้ยเห็นอย่างนี้เราอยากไปดำน้ำดูเลยอ่ะ
เดี๋ยวสิยังไม่เสร็จเดี๋ยวเราต้องไปอนุรักษ์กันต่อเดี๋ยวไปเก็บขยะกันก่อนใช่ใช่ใช่
อ๋อใช่ยังเหลืออีกแพลนหนึ่งใช่ไหมคะเราจะไปเก็บขยะกัน
ครับผม
อืมไปกันค่ะอยู่ตรงไหนคะไปให้พวกหนูช่วยที่ตรงไหน
ก็ขยะก็เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวก็ไปบริเวณนู้นก็ได้นะครับ
เต็มหาดเลย
ตรงนู้นเนาะ
อ่าใช่ครับ
ฝั่งนู้นไปค่ะ
ใช่จริงๆระหว่างเราเดินมามันก็มีขยะเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ใช่เห็นอยู่
ขยะพวกนี้มาจากไหนอะคะเกาะเกาะดูคนไม่ได้เยอะขนาดที่จะมีขยะ
อ่า ส่วนใหญ่ อ่าน้ำทะเลจะซัดขึ้น
น้ำซัดขึ้นมา
อ๋
มาครับ
ได้ใช่ไหมคะนี่มันมีแต่ขวดน้ำทั้งนั้นเลยเห็นไหม
อ
นี่
ยิ่งเกาะที่ไม่มีคนอยู่อะคลื่นมันก็จะแบบว่า
ซัดมาเรื่อยๆไงอืม
ซัดมาใช่แล้วก็ไม่มีคนเก็บ อันนี้คือขยะที่พี่ๆเขาเก็บมาได้นะคะ
ใช่ นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราสองคนเนี่ย แล้วว่าทุกๆคนด้วยเนี่ย เอาจริงๆแล้วเราก็ต้องช่วยกัน
เก็บขยะแล้วก็อนุรักษ์ธรร่มชาติ
อนุรักษ์ใช
เรื่องง่ายๆก็คืออย่าทิ้งขยะ
ถูกต้อง
ลงทะเลหรือว่าลงพื้นที่ธรรมชาติ มีอะไรก็คือเก็บทิ้งใส่ขยะให้มันถูกต้อง
ใช่ แยกประเภทด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งในหนังสือพี่ลินดาที่เราอ่านมา พี่ลินดาก็พูดถึงการอนุรักษ์ธรรมชาติได้เยอะแล้วก็แยบยลมากๆ งั้นเดี๋ยวไหมอ่ะจะไปคุยกับพี่ลินดาก่อนนะ
อืม ฮะ ไปไปไปเลยเหรอ
ใช่แล้ว บ๊ายบาย
เอ้า ไปแล้วค่ะ อืม
พี่ลินดาสวัสดีค่ะครั้งนี้ไหมออกเดินทางมากับหนังสือเล่มนี้ของพี่ลินดาค่ะ
สวัสดีค่ะ
เกาะที่มีความสุขที่สุดในโลก สนุกมากเลยหนังสือ
อืม
พี่ลินดาใช้เวลานานไหมคะ เห็นว่าสี่ปีทำไมถึงนานขนาดนี้คะ
ก็ช่วงนั้นน่าจะเลี้ยงลูกเล็กด้วยอะค่ะลูกอ่อนตอนเริ่มเขียนพอมีเด็กเล็กก็ใช้เวลาเยอะจำได้ว่าเวลาที่ใช้ไปเป็นเรื่องของการ
อ๋อ
research มากกว่าแล้วมันเหมือนเป็นดวงว่าตอนนั้นน่ะทำงาน พอเขียนไปครึ่งทางเนี่ย ด้านทำงานให้ยูเนสโกคือที่ทำพวกงาน
อ่า
เป็น Interactive ซี ดี รอม ให้กับยูเนสโกแล้วผู้อำนวยการฝ่าย Culture เนี่ย เขาทำวิทยานิพนธ์ปริญญาเอก เกี่ยวกับ
วานูอาตูอ๋อโชคดีจัง
วานูอาตูคืออะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นคือพูดแล้วยังบอกว่าเดี๋ยวก่อนโชคชะตาพาเรามาเจอกันในเวลาที่เหมาะสมก็คุยกันบอกเนี่ยกำลังเขียนหนังสืออยู่ เขาก็ไปเอาหนังสือเขาอะ มาให้อ่า
อืมวิทยานิพนธ์ของเขาเหรอคะ
ทั้งวิทยานิพนธ์ทั้งอ่าใช่ซึ่งเป็นวิทยานิพนธ์ที่เกี่ยวกับแบบการใช้ชีวิตคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยได้ข้อมูลแล้วก็หนังสืออื่นๆที่แบบว่า คือมันไม่ได้มีขายในร้านหรือคือถ้าทั้งเล่มมันก็คง search ในอินเทอร์เน็ตไม่เจอนะ เอามาให้เราสี่ห้าเล่มอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ
เลยแบบว่าเป็นเรื่องที่บังเอิญจะมากๆจริงๆเลยที่โอกาส
ไม่น่าในหนังสือถึงลึกขนาดนี้
เออโอกาสจะไปรู้จักคนที่แบบว่าฉันทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับประเทศนี้ตอนที่เรากำลังเขียนเรื่องนี้แล้วแบบว่าเหมือนฟ้าเป็นใจมากให้เรา <laughs> ให้เราเขียนจริงๆเลยนะเรื่องนี้
แล้วแรงบันดาลใจของพี่ลินดาในการเขียนเล่มนี้ล่ะคะ
พี่เป็นคนชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับเกาะหนังสือเล่มโปรดพี่จะจะเป็น Whale Rider จะเป็นหรือตอนเด็กๆก็เป็นเรื่องของการ ครอบครัวที่ไปติดเกาะแล้วใช้ชีวิตอยู่บนเกาะอะไรแบบเนี้ยคือรู้สึกว่ามันสนุกเนาะการผจญภัยบนบนเกาะอ่าบนเกาะบนทะเลแล้วก็มี
อ่า บนเกาะ
โอเคอย่าง Whale Rider เนี่ยเขาก็สุดท้ายเขาก็แบบว่าเป็นสามารถสื่อสารกับฝูงวาฬนะเป็นผู้นำอะไรแบบนั้นดูหนังก็สนุกคือ พวกนั้นแหละค่ะคือสิ่งที่ถ้าฉันจะเลือกเขียนหนังสือเรื่องหนึ่งอ่ะคงต้อง
พูดถึงเกาะ
พูดถึงเกาะพูดถึงแบบว่าความที่เรา connect กับสัตว์ทะเลอย่างนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่าในเรื่องก็มีกับพยูน่ใช่ไหมคะ
ใช ใช่แล้วเผอิญว่าเรา search ไปปุ๊บอ้าวเป็นที่อยู่ของพยูนพอดีอะไรเงี้ยมา
อ๋อ
ที่วานูอาตูนะเกาะตรงนั้นมันมันก็เป็นที่อยู่เป็นแหล่งพยูนจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
มีพยูน
มันก็เป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ก็เออโอเคดีได้สื่อสารกับเด็กเรื่องของการ อนุรักษ์สัตว์ที่มันกำลังจะไปแล้วด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็นอกจากแบบว่าเนื้อหาในหนังสือที่สนุกมากๆแล้วหน้าปกก็คือแฟนตาซีมากๆเลยค่ะแต่ว่าแอบเห็นว่าแบบว่าหน้าปกเมื่อก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้
ใช่ตอนครั้งแรกที่ส่งงานเข้าไปประกวดก็จะมีน้องที่เป็นนักวาดอยู่ที่ออฟฟิศอะค่ะเขาจะ
อ๋อ
drawing เก่งมากมันจะเป็นภาพสมจริงเพราะเราอยากให้แบบคนอ่านก็ได้เห็นของจริงเพราะว่ามันเป็นโลกที่แปลกใหม่มากๆอีกโลกนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั้นภาพข้างในภาพประกอบข้างใน
อ๋อไม่เหมือนกันใช่ไหมคะเล่มนี้กับเล่มนู้น
ใช่ แต่ว่าภาพประกอบอันนี้จะเป็นแนวสเก็ตใช่ที่มันเป็น drawing ที่สมจริงคนอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างเงี้ยถ้าเราเทียบกันเราก็จะเปลี่ยนจากภาพที่มันเป็นสมจริงให้มันมีความเป็นกราฟิกเป็นการ์ตูนมากขึ้นเป็นลายเส้นปรับให้เป็นลายเส้นเด็กผู้หญิงนี่ก็จะ
ชัดมากเป็น drawing เลย การ์ตูนมากขึ้นอ๋อ อ๋อ เปลี่ยนในนี
หน้าก็จะเปลี่ยนหน้าไปใช่
่ อ๋อนี่คือชัดเลย
ใช่ปีล่าสุดที่พิมพ์ครั้งที่เก้าก็รู้สึกว่าโอเคพอแล้วล่ะเปลี่ยนเป็นกราฟิกบ้างเหอะจะได้ดูตื่นเต้นใช่เพราะว่าหวังว่าวันหนึ่งมันจะกลายเป็นการ์ตูนแอนิเมชันให้เราได้ดู
ฉีกออกมาเลย โอ้ยใช่ ตอนใหม่อ่านใหม่ก็นึกถึงการ์ตูนเลยค่ะใหม่ก็แบบเอ้ยมันน่าจะไปทำเป็นการ์ต
<laughs> ใช่
ูน วันนี้สนุกมากเลยค่ะได้มาพูดคุยกับพี่ลินดาแล้วก็ได้แบบความรู้เพิ่มในหนังสือแล้วหลังจากนี้ใหม่จะได้อ่านผลงานใหม่ๆของพี่ลินดาไหมคะ
ก็พยายามเขียนอยู่นะคะนึกพล็อตใหม่ๆอะไรอยู่แต่ว่า ลูกก็ยังอยู่ในวัยเรียนก็อาจจะยุ่งๆก็จะเป็นแบบนี้ค่ะอาจจะต้องให้เขาโตไปไปหมด
อืม
ถึงเราถึงวัยเกษียณแล้วเนาะไม่ได้ทำอะไรอาจจะมีเวลา
แอบ spoil ได้ไหมคะว่ามันเกี่ยวกับอะไร
เอ่อตอนนี้ร่างๆไว้ก็น่าจะเป็น เด็กใน เอ่อเขาเรียกอะไรเป็นวรรณกรรมแฟนตาซีอิงประวัติศาสตร์
อ๋อ
อยากจะดึงเรื่องของกลุ่มชนเผ่ากลุ่มชาติพันธุ์อะไรสมัยนั้นนะคะเดี๋ยวก็ยังดึงคงไว้ซึ่งความแฟนตาซีมีสัตว์วิเศษอะไรในเรื่องอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ว้า แต่ว่าถึงตอนนี้แล้วมาเจอพี่ลินดาเดี๋ยวให้พี่ลินดาเซ็นให้หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ หลังจากที่เราได้คุยกับพี่ลินดาก็ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่เราจะได้ลงไปเล่นน้ำแล้วก็ดำน้ำดูความสวยงามของท้องทะเล ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ตาลเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาแล้วค่ะ พี่ตาลกำลังอธิบายวิธีการใช้งานเจ้าแมสกับ snorkel อยู่ค่ะแมสก็คือแว่นดำน้ำส่วน snorkel ก็คือท่อที่ใช้คาบแล้วก็หายใจ ตอนนี้เสื้อชูชีพพร้อม แว่นดำน้ำกับ snorkel ก็พร้อมแล้ว งั้นเราไปลุยกันเลยค่ะ
เราเห็นพยูนใกล้มาก
เราจะมาตามหาพยูนกัน
เจอแล้ว
ใส่หน้ากากดำน้ำและท่อหายใจ แล้วว่ายออกไปยังทิศที่บูบูชี้ เมื่อหันหลังกลับไปมองอีกครั้ง บูบูยังนั่งอยู่ท้ายเรือที่เดิม ใกล้ๆกันนั้น มีปะการังเขากวางและปะการังสีขาว ที่เป็นรอยหยักเหมือนสมองก้อนใหญ่ ผมสูดอากาศเฮือกใหญ่ ก่อนจะดำลงไปสำรวจใกล้ๆ หอยมือเสือตัวใหญ่ อ้าปากรอเหยื่ออยู่ใต้กิ่งปะการัง ดอกไม้ทะเลสีม่วงสีชมพูดอกเล็กๆ ผุบกลับเข้าไปทันทีที่ผมโบกมือผ่าน แสงแดดส่องเป็นลำทะลุผิวน้ำ ลงมาทำให้บริเวณนั้นสว่างสดใส จังหวะหนึ่ง ผมลอยตัวนิ่งๆดูฝูงปลาตัวเล็กๆ หลากชนิด บางก็มีสีเหลือง บางก็มีสีฟ้าจนเพลิน พวกมันว่ายวนไปมารอบโต๊ะอาหาร ราวกับมีงานเลี้ยง พอนึกขึ้นได้ว่ากำลังหาไข่มุกดำอยู่ ผมจึงรีบผุดขึ้นมาสูดอากาศเข้าปอดอีกเฮือกใหญ่ ก่อนจะดำลงไปดูตามพื้นทรายในบริเวณนั้นอีกที ของจะมีคุณค่าก็ต่อเมื่อมันได้ก่อให้เกิดประโยชน์เท่านั้น เมื่อหลานยอมเสียสละของส่วนตัวอันเป็นที่รักและหวงแหน ได้โดยไม่รู้สึกเสียดาย แสดงว่าหลานเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ โดยเป็นทั้งผู้รับและผู้ให้ การเดินทางของหนังสือเล่มนี้ได้จบลงแล้ว และครั้งหน้ารายการหนังสือเดินทางจะออกเดินทางกับหนังสือเล่มไหน ติดตามชมนะคะ